สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อตั๊กนะคะ วันนี้เดี๋ยวตั๊กจะมารีวิวในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ตั๊กใช้มาระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วรู้สึกว่าชอบเพราะว่ามันเห็นผลได้ดี แล้วก็เห็นผลชัดขึ้นนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D10 Plus ตัวนี้ แล้วตัวนี้มันดียังไง ตัวนี้คือจากที่ใช้มาระยะเวลาเดือนกว่าๆรู้สึกว่าผิวเริ่มขาวขึ้นใสขึ้น แล้วก็ริ้วรอยด่างดำจากสิวอะค่ะ รอยดำจากสิวมันค่อนข้างที่จะจางลงเยอะ ที่สำคัญคือขอบคล้ำใต้ตาค่ะ รอยดำใต้ตาก็คือจางลงนะคะ นอนดึกยังไงก็คือไม่โทรม นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของภาพรีวิวนะคะ ก่อนที่จะมารู้จักดีเทน ก่อนหน้านี้ผิวพรรณเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับคุณสมบัติของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนว่ามันช่วยเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ คร่าวๆก็คือจะทำให้ผิวอะค่ะ เริ่มขาวขึ้น ใสขึ้นนะคะ ดูผิวพรรณเปล่งปลั่ง เสริมสร้างคอลลาเจนภายในร่างกายของเรา แล้วก็ลดริ้วรอยบนใบหน้านะคะ หลักๆเลย แล้วก็ อันนี้จะในกล่องนึงอะค่ะ มันจะมีอยู่ที่15ซอง นะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้ 15 ซอง 1 ซองจะมีอยู่ที่ 15 กรัม ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบชงอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีเป็น 10 กรัมนะคะซะส่วนใหญ่ แต่ตัวนี้มันจะมีอยู่ที่ 15 กรัม รสชาติอร่อย นะคะ รสชาติจะคล้ายๆเหมือนเรากินน้ำสตรอเบอรี่อะค่ะ กินง่ายนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือมันไม่มีน้ำตาล เห็นไหม นี่มันไม่มีน้ำตาล แต่ว่าใช้สารที่ให้ความหวานเท่าๆกับน้ำตาลนะคะ หวาน ทำให้เราเนี่ยคือกินง่ายชงง่ายขึ้น แล้วก็ส่วนประกอบหลักๆเลย ก็จะมีเป็นพวกคอลลาเจน ไฟเบอร์นะคะ แล้วก็เป็นวิตามิน สารสกัดจากผลไม้ต่างๆนะคะ แต่ว่าคือมันมีส่วนผสมของคอลลาเจนก็จริง แต่ว่ามันรู้สึกว่าจะไม่มีกลิ่นคาวเลย นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าจะกินง่าย นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพก่อนที่จะเริ่มกินก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นภาพเป็นรูปภาพนะคะ ถ้าใครอยากเห็นว่าภาพจริงๆแล้วมันเป็นยังไงก็คือสะดวกเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะคะต้อง มีรูปรีวิวอยู่ใน Facebook อะค่ะ เป็นอัลบั้มของ D10 Plus เลย นะคะ ตอนนั้นคือจะเป็นช่วงที่กลับบ้านที่ใต้ แล้วเพิ่งขึ้นกรุงเทพมา ก็ช่วงนั้นก็คือผิวจะคล้ำ แล้วก็มีรอยดำจากสิวค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหม เนี่ยรอยดำจากสิวค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีรอยดำใต้ตา แล้วก็แอบบวมด้วย แต่หลังจากที่กินมาค่ะ เห็นไหมความแตกต่าง หลังจากที่กินมาระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆก็ตามที่เห็นนะคะ รู้สึกว่าพอใจ เพราะว่ามันเริ่มขาวขึ้น แล้วก็ชอบตรงที่ว่ามันนอนดึกยังไงมันก็ไม่โทรมจริงๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยว ลองกินให้ดูดีกว่าว่า กินยังไง แล้วก็จะได้ยืนยันว่าจะกินจริง มันไม่ต้องผสมอะไรแล้วอะเพราะว่าคืออันนี้มันสกัดมาจากผลไม้ เพราะฉะนั้นมันจะได้รสชาติของผลไม้อยู่แล้ว เราชงสามารถชงในน้ำเย็นได้เลย ชงให้เข้ากันแล้วก็กินได้เลย นะคะ เดี๋ยวจะลอง กินให้ดู นี่ แก้ว น้ำ หนึ่งแก้ว แนะนำว่ากินน้ำเย็นก็อร่อย ดีเทนพลัส นี่นะคะ ทำให้ดู ก็ผสมลงไปเลย ไม่มีอะไรมาก วิธีการง่ายๆ แล้วก็คนให้เข้ากัน แค่คนให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้เลยอะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเขาผสมมาให้เรียบร้อย มันก็เหมือนเรากินน้ำสตรอเบอรี่ นะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู จะกินอย่างเงี้ยมาประมาณเดือนกว่าๆ อ่ะ โอเค ในเมื่อถ้ามันชงแล้วมันเข้ากันดีกับน้ำเรียบร้อยก็ดื่มเลย กินแล้วนะ หมด ถามว่า กินยังไง เห็นผลเร็วไหม จากที่จะกินมาคือช่วงอาทิตย์แรกอะค่ะ จะกินก็คือ เช้าตื่นขึ้นมาก็คือก่อนช่วงท้องว่างก็คือเช้าขึ้นมาก็กินเลย2 ซอง แล้วก็ก่อนนอน2 ซองนะช่วง1 อาทิตย์แรก พออาทิตย์ต่อไปก็คือลดลงนะคะ ก็คือจะเป็นเช้า1 ซอง ก่อนนอน1 ซอง ก็คือกินช่วงท้องว่างเหมือนกัน พอเริ่มผิวพรรณเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็คือเพื่อนๆก็คือสามารถที่จะลด จำนวนลงได้ก็คือ อยู่ที่1 ซองนะคะ แนะนำก็คือให้ทานก่อนนอนก็ได้ค่ะ ช่วงท้องว่างก็คือก่อนนอนเลย ให้ชงดื่มกินเลย นะคะ อันนี้คือ เพื่อนๆถ้าสมมุติว่าสนใจสามารถที่จะซื้อกับนักธุรกิจ D Network คนไหนก็ได้ นะคะ ราคาข้างกล่องจะอยู่ที่ 644 บาท ผ่านอย.เรียบร้อยมีมาตรฐาน GMP ผ่านคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อิสลามสามารถทานได้นะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็ถ้า หากเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็ตามที่แจ้งเมื่อกี้ค่ะ ว่าซื้อกับนักธุรกิจ D Network คนไหนก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตักที่เดียวเท่านั้น นะคะ อันนี้แต่ว่าถ้าซื้อแนะนำให้ซื้อกับคนที่เราไว้ใจ หรือคนที่เรารู้จัก ดูจากการขายของเขาก่อนก็ได้ค่ะว่าเขาขายมานานหรือยังนะคะ แล้วก็มีพวกรีวิวภาพรีวิวอะไรให้ดูหรือเปล่า เขากินจริงๆให้เราดูให้เรามีภาพรีวิวของเขาเอง ให้เราดูหรือเปล่านะคะ ค่อยตัดสินใจซื้อได้ หรือว่าถ้าหากใครไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนก็คือสามารถซื้อที่ตักได้ค่ะ ตักก็มีขายนะคะ มีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่ง แล้วก็ตอนนี้รับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วย นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูใน Facebook ก็คือชื่อตักกี้ช็อป นะคะ TUKKYSHOP แล้วก็ Z หรือว่าโทรมานะคะ เบอร์ 0827066433 WhatsApp เบอร์ 0827066433 เหมือนกัน ส่วนไลน์ค่ะก็จะเป็น TUKKYSHOPZ นะคะตักกี้ช็อป ก็คือสามารถเข้ามาลองสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ลืมบอกว่าตัวเนี้ย ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะ เพราะว่าตั๊กก็ส่งไปให้แม่ลองชิมดูแม่ก็บอกว่าอร่อย นะคะ ส่วน ภาพรีวิวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอาภาพรีวิวของแม่มาให้ดูให้เพื่อนๆดูกันว่ามีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องขอกลับบ้านก่อนนะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเพิ่งได้มาประมาณ 2-3 วัน นะตัวนี้คือจะชื่อ Snowy มาจากบริษัทเดียวกันคือ D Network นะคะ ผ่านอย.เรียบร้อย มันจะเป็นลูกอมอะค่ะ เป็นลูกอมที่ทำให้ผิวพรรณเราขาวขึ้น แล้วก็บำรุงผิวไปในตัวนะคะ ให้ผิวพรรณคือเปล่งปลั่ง นะคะ ตัวนี้คือในกล่องก็จะมีเป็นลักษณะก็คือจะเป็นแบบลูกอม มีอยู่ที่10 เม็ด นะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อันนี้เพิ่งจะได้มาเพิ่งเริ่มลองชิมดู นี่เม็ดก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะเหมือนอารมณ์เรากินแบบ ลูกอมคูก้า อมเคี้ยวๆอะค่ะ มันดีมันยืดหยุ่นได้ มันเคี้ยวได้ แต่ก็บางที เคี้ยวเหมือนเคี้ยวจนหยุดไม่อยู่เหมือนกันนะ มันอร่อยอ่ะ มันเลิศมาก แล้วก็เราสามารถที่จะกินคู่กันได้ ถ้าตอนนี้คือที่ตั๊กเพิ่งได้มาก็จะเริ่มกินก็คือตัวนี้ กิน ตอนก่อนนอน1 ซอง แล้วก็ตัวเนี้ย กินช่วงท้องว่างระหว่างวันก็ได้ นะคะ กินคู่กันได้ไม่มีปัญหาอะไร นะคะ ส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวถ้ามันมีผลได้ผลยังไงแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู เดี๋ยวต้องกินสักพักนึงก่อน นะคะ วันนี้ก็มีรีวิวแค่นี้ค่ะ ถ้ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ดีๆ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเนาะ โอเคนะ บ๊ายบาย